เป็นวิดีโอ <laughs> มันเป็นวิดีโอ
เราเรียกว่าการกรวดน้ำรับ
แม่แม่ถ่ายวิดีโอ
พร นะคะ
หนึ่งนาทีนะ
ดังนั้นแก้วด้านหน้านะคะ ที่ไว้ไม่ได้ไว้ให้ดื่มนะคะ เวลาเราใส่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ หลวงพ่อก็จะให้พรเรา เราก็จะทำการกรวดน้ำรับพรนะคะจากพระสงฆ์
ตั้งวิดีโอไว้
ดังนั้น น้ำที่อยู่ด้านหน้า เด็กๆเอาไปดื่มได้ไหม อย่าเพิ่งดื่มนะคะ อย่าเพิ่งดื่ม เดี๋ยวคุณครูมีน้ำให้ต่างหากผู้ปกครองก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็ขนมในถุงนะคะ
ยังไม่เสร็จนะ ใกล้เสร็จยัง น่ารักจังเลย
สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ได้ เดี๋ยวยกมือนะคะ พอไปนั่งด้านในเราก็จะให้เด็กๆชั้นประถม
เตรียมตัวใส่บาตร
นะคะไปช่วยแจกให้
โอเค เดี๋ยวแม่ปิดแล้วนะ
นะ ตอน เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว เรนูจ๋าฟังครูนะคะเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองที่อยู่ด้านนี้ซึ่งใกล้ที่สุด ด้านนี้นะคะเดินเข้าไปก่อน ด้านนี้จะเป็นผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมโต
ชาวพุทธโอเค
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง
อ่ะชาลอตจับเร็ว เออชาลอตจับเร็วเออจับกับแม่เออ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจัง
แม่
วุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พะลังเจริญพรนะอยู่เย็นเป็นสุขนะ
สาธ
นักเรียนตั้งใจเรียนกันุนะ
ชาลอตสาธุเออ
ปสี่